สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายทุกๆคน มาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์นะมาเจอกันวันนี้เป็นวัน พุธที่ 23 กรกฎาคมนะครับ ที่เพจน้ำปลาร้ากรพาจ๊วดนะ ฝากพี่ฝากน้องนะครับน้ำปลาร้าปรุงรส กรพาจ๊วด เฮ็ดใส่หยังกะแซ่บพี่น้องต้มยำตำแกงนะครับ แซ่บทุกครัวนัวทุกคำนะครับการันตีนะครับฝากเด้อ ใครเข้ามาแล้วนะครับ รบกวนแจ้ง ผลการรับชมรับฟัง ให้ทราบหน่อยนะครับภาพชัดเสียงชัด พิมพ์แจ้งโดยการพิมพ์1ภาพเบลอ เสียงขาดหายก็พิมพ์0สบายดีครับพี่น้องทางสปป.ลาวสวัสดีครับคุณ แสงเพียรคุณแมน นะครับแมนอยู่พี่น้องทางขอนแก่นและพี่น้องทางสปป.ลาว นะครับ มาก่อน นะเพราะ แจ้งนะครับบ่ายโมงเนาะก็ มาทดสอบสัญญาณเครือข่ายพี่น้องเนื่องจากพายุนะ เข้านะครับบรรยากาศมืดครึ้มนะปล่อยแน่ตกแน่บ่ตกแน่กับ มื้อนี้นะครับใครเข้ามาก็ ถือว่า โชคดีนะครับ จะมา แบ่งปันพี่น้องแนวทางนะตำไทยตำลาวนะครับ นะ พอเพจนี้นะครับให้ก่อนนะครับคราวที่แล้วก็ไลฟ์สดให้ไปที่รัฐบาลเนาะ และก็ลงคลิปให้นะครับไม่ว่าจะเป็น เลขแม่ฮันนี่นะไลฟ์สดในเพจนี้คือฟัน2นะครับพี่น้อง ผลที่ออกโอ เกินคาดนะ2มาบนมาล่างนะครับและ24และ26นะครับนะเพจนี้นะครับก็ น่าจะเป็น2งวดนะงวดนี้24และ26งวดก่อนฟัน ก่อนหน้าโน้นนะครับก็น่าจะเป็น ฟันฟรีในเพจนี้นะครับก็เต็มๆเลย นะครับออกนะ3ตัวก็คือ และเป็น246นะครับ และ เลขธูป นะครับก็ นะลงเป็นคลิปในเพจนี้นะครับ ที่ไป ขอพรแม่ฮันนี่นะครับซึ่งมันตรงกับเลข วิ่งเงินล้านนะครับวิ่ง2นะครับก็มาเต็มๆนะครับจะได้เทียบเคียงเรียบเรียงให้ นะครับดูแล้วจะไม่ปล่อยไปโดนเนี่ยพี่น้องดูแล้วก็จะลบ <laughs> เดี๋ยวมันดังมันอั้นเนาะมันมีปัญหาในส่วน คลิปลงให้ไปเมื่อวานนะครับ ก็ กระเบิงเอาเรื่องใครยังไม่เห็นนะครับ คลิปที่ บนแม่ฮันนี่ไว้นะครับว่า ถ้า หวย รัฐบาลเข้าเนาะมัน26แล้วก็ ส่วน3ตัวบ่ได้เอามาลงให้ <laughs> เพราะคุณนายเพิ่นเป็นคนขอโดยตรงนะครับก็ไม่ได้ดูกันเนาะ ก็ขอได้หางเดียวเม็ดเดียวนะครับได้324มาเต็มๆแล้วก็ของอาจารย์ในส่วนเป็นเลขธูป นะก็เอาเฉพาะของตัวเองลง นะครับแล้วก็ส่วนที่ลงนั่นก็คือของอาจารย์เด้อนะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เปิดเผย <laughs> นะครับอ่ะ ทักทายกันนะครับสวัสดีครับคุณกระหนกนะครับ แม่นางนะครับสวัสดีครับยายเรียก ยายนางเรียกเทวดาเดินดินโอ้ปานนั้นอยู่บ่ครับคุณยายขอบคุณเด้อนะ คุณทองสุขเห็นแล้วเห็นแล้วก็นิ่งไว้นะครับอันนี้ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่า สื่อเนาะที่อาจารย์ไป ของวด ที่ได้26นั่น นะครับ ไปวันที่14หวยออกวันที่16ลงคลิปว่าวันนี้วันที่14นั่นแหละนะครับให้ก่อน ก็ไปบอกว่าเรานะครับนะตัวผมเองเป็นคนกาฬสินธุ์บ้านเดียวกันเด้อเพราะแม่ฮันนี่เพิ่นอยู่อำเภอกำมะลาไสยนั่นแถวบ้านเมื่อยนี่นะครับ แถวนั้น นะ ตอนนั้นจะเป็นตำบลเจ้าท่าตำบลดงลิงแถวนั้นพี่น้องนะ เดิมทีผมก็อยู่อำเภอนั้นแหละทีนี้ นะน่าจะแยกมาเป็นอำเภอใหม่แล้วล่ะนะครับเป็นอำเภอคลองชัยแต่ก่อนอยู่ขึ้นตรงต่อกำมะลาไสย ก็ไปเรียน นะมัธยมในอำเภอกำมะลาไสยแถวนั้นนะครับ ก็ผ่านไปบ่อยนะเพราะนั้นศาลที่มีสองศาลพี่น้องศาลแม่ฮันนี่นะครับ ที่ไปขอนี้ก็คืออยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษเส้นที่ไปอุบลนะครับเพราะแม่ฮันนี่ไปประสบอุบัติเหตุนะอยู่ตรงนั้นส่วนกาฬสินธุ์ก็มีคือกันอยู่บ้านเพิ่นนะครับก็มีสองศาลก็ยังไม่มีโอกาสแต่ว่าไปอยู่ประมาณ3 ครั้งก็ไปอุบลเนาะขากลับก็จะมานะขอพรนะหลังจากขอพรเสร็จ นะขอพรน้ำปลาร้านั่นแหละ <laughs> นะพอหลังจากนั้นก็ยอดนะครับก็ แถวศรีสะเกษเนี่ยต่อ ก็อาทิตย์ละ100 โลอุบลก็อาทิตย์ละ100 โลแล้วก็ ขอเสร็จ ก็มียี่ปัวรายใหญ่โคราชนั่นแหละนะครับก็ถือว่า ก็เลยไปขอเพราะว่ามันประสบผลสำเร็จในน้ำปลาร้าแล้วก็เลยขอโชคนะทีนี้ นะครับก็เลย ได้ใน3ตัว นะ324และของเลขธูปอาจารย์เป็น926นั่นแหละก็ลงคลิปให้ทุกคนได้ดู นะครับเพราะนั้นก็ อยากเห็นปิงปองก็บ่ได้เห็นดอกมันเป็นว่าหาเอาจะเอาปิงปองหรือจะเอาเลขของอาจารย์เพราะเลขของอาจารย์นะครับที่ฟัน เจ้ายศมีความโลภไหลเถอะมันก็คือเขามา3งวดอยู่ฟัน0ออก06ฟัน4ออก46ฟัน2มาบนมาลังเจ้ายศนั่นเพราะนั่นเอาสิ่งที่ให้นั่นแหละคือของอาจารย์โดยตรงส่วนของ คุณนายที่เขาไป นั่นต่างหากก็เป็นของ เขาต่างหากเข้าใจบ่นี่ <laughs> อย่าใส่มีความโลภ นะเอาอันไหนก็เอานะถ้าซื้อตามอาจารย์นะมันผิดหวังไหมล่ะเลขรัฐบาลนี่ก็ นะจะไปมันก็เป็น สิ่งที่เป็นไปได้และสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนาะ ถามว่าในเลขวิ่งเงินล้านของรัฐบาลเนี่ย ถ้าวิ่งเนี่ยมันมากี่งวดในรอบปี68อันนี้เพิ่งจะ เข้าเดือนที่7เดี๋ยวพี่น้อง เดือนที่7เดือนหนึ่งมันมี2งวดรัฐบาลเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมัน เข้ามันมี24งวดนะรัฐบาลออกเดือนละ2ครั้งเนี่ยก็ถือว่าหลุดน้อยนะสรุปแล้วอยู่ประมาณ6งวด7งวด6งวด ก็ถือว่ายาวแต่เดือนนี้ต้องไปย้อนหลังมาเนี่ยนะยังไม่หลุดเนี่ย7เดือนอันนี้คือเดือน7เพิ่งจะ ครบไปแล้วเดือน7ต่อไปงวดต่อไปคือเดือน8เนาะเดือนสิงหา นะครับ เนี่ยเขาวิ่งกันนะเพราะฉะนั้นก็ ดูนะ แต่ไปดูคนนั้นทีคนนี้ทีเจ้าก็ไม่มีงบสิซื้อหรอกคนนั้นก็ว่าตัวนี้ก็ว่าตัวนั้น ไม่รู้จะตามใครนั่นแหละพอเราไปตามกับเขา เป็นยังไงไปนี่ นะมันก็หลุดนะเพราะมันอยู่ที่ กุศลผลบุญของเรานี่แหละนะครับก็ พยายามให้ทุกคนหยอดกระปุกบุญนะครับเสริมบุญให้ตัวเอง นะมันจะได้ส่งได้เสริมมันเงินเทวดาก็บอกอยู่ทุกครั้งนะครับก็ขอบคุณ นะครับ FC อีกครั้งหนึ่งเด้อที่ร่วมทำบุญกับอาจารย์นั่นแหละถึงถูกเลข ที่ผ่านมานะ ล่าสุดนะครับล่าสุด นะที่อาจารย์ทำลงทานหลังจาก หวยออกวันที่16น้อยประมาณวันที่19 18 19แล้วก็ทำบุญใหญ่ นะครับลงทานขนมจีน100 โลมันหลายกว่า100 โลเพราะว่าเราหนึ่งเรา ซื้อให้แม่ครัวนะ อีกต่างหากประมาณ20 โลแล้วนะซื้อมาเพื่อเพิ่นแล้วก็ ค่าลงค่าแรงช่วยนะหลายอย่างก็อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เหลือกำหนดการใหญ่นะครับพี่น้อง นะ เหลือ กำหนดการใหญ่คือ กฐินนะครับก็คือออกพรรษาแรกเนี่ยนะครับกฐินวันอาทิตย์ที่12ที่บ้านอาจารย์นี่แหละคือเฮี้ยนเลยนะมันจะมาปักกองกฐินตรงนี้นะครับเป็นผ้าป่า สามัคคีรวมทั้งหมู่บ้านแต่ต้น นะครับมาปักที่เฮี้ยนของอาจารย์เพราะนั้นก็สามารถนะเก็บสะสมเพราะอาจารย์จะทำเป็นต้นของตัวเองต่างหากส่วนรวมส่วนกลางก็จะทำอีกต่างหาก นะคือว่า ในครอบครัวในหมู่บ้านเนี้ยนะครับเก็บ หลังคาเรือนละ500นะอาจารย์ก็ให้ส่วนตัวไป 10,000 อย่างเงี้ยคือเป็นส่วนกลางและต้นของเราเนี่ยก็ ที่ได้เท่าไร ก็มารวบรวมนะ สร้างกุศลไปน้ำกันนะครับเพราะตอนนี้ ขาดนะครับ ปัจจัยหรือขาดงบอยู่ประมาณล้านเศษๆนะครับเพราะว่า มันจะไม่ล้านหรือเปล่าหรือก็2 ล้านเนี่ยเพราะ มันนะครับคือ งบประมาณในการก่อสร้างอยู่ประมาณ3.5 ล้านนะครับแต่ทางวัดตามที่สรุปแล้วเนี่ย จ่ายไปแล้วน่าจะ1 ล้านน่าจะมีเงินประมาณนั้นเนี่ยทางวัดนะที่ร่วมทำ พระป่าปีที่แล้วเนาะ กับกฐินนะได้ประมาณล้านเศษๆนั่นแหละนะครับก็คงจะไม่พอ นะครับก็ อาศัยนะครับ ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาหรือ FC ของอาจารย์ก็ร่วมกับอาจารย์ได้นะครับเพราะนั้นก็ฝากนะเพราะนั้นฝากนะครับซื้อผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ทุกอย่างนี้ก็ถือว่าได้ทำบุญร่วมกับอาจารย์นะ อ่ะ สรุปแล้วมีคนได้เนาะได้แล้วก็ รู้ตัววิ่งเนาะเดี๋ยวอธิบายเขารู้ตัววิ่งนะครับ งวดที่แล้วก่อนโน้นนะอาจารย์มาไลฟ์ในเพจนี้นะครับ ฟัน4เนี่ยเป็น46นะอาจารย์ก็ให้ดูลอตเตอรี่ด้วยอาจารย์ชอบถ้าใครไม่รู้ให้หนักที่เลขท้ายเลขท้ายเลข3ตัวนะครับก็มีอยู่3หางก็46 47 48อาจารย์ก็บอก นะที่ชอบ46มันออก46เนาะ ลอตเตอรี่ก็อาจารย์ซื้อได้246ก็ให้เบิ่งอยู่ที่ผ่านมาก็ฟัน2เนาะเข้าใจ ฟัน2นะครับเป็นตัวนี้เนี่ยฟัน2เนี่ยนะครับเนี่ย มาไลฟ์ในเพจนี้ ตัววิ่งก็คือตัวนี้นะครับ ออก324และ26ล่างเต็มๆนะครับ ในเพจนี้ก็น่าจะรวยกว่าทุกคนนะที่ผ่านมานี่ นะครับก็คือเป็นตัวนี้ เนาะ เดี๋ยวยังไม่พอนะอาจารย์ก็มาลงให้ด้วยนะครับในเพจ นี้นะเป็นคลิปนะ ได้ถึงลางได้เด้งๆถึงลอตเตอรี่ น่าจะได้กันนะพี่น้อง ก็ซื้อลอตเตอรี่ให้ดูด้วยเนี่ย เพราะอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่งวดเมื่อกี้ นะครับ ตัวนี้ ได้ไปเท่านี้แต่อาจารย์หนักไปที่20เนาะในเพจนี้ก็คือ20น่าจะได้16ใบนั่นแหละ ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงคือพูดง่ายๆก็คือให้ลอกการบ้าน <laughs> คืออาจารย์เล่นตัวไหนก็เล่นตามนะครับน่าจะได้การบ้านเนาะ เพราะฉะนั้น งวดนี้นะ ก็ได้กันทุกคนนะ เห็นแล้วนะ มีส่วนนะอาจารย์จะให้เวลาเป็นถึง5 โมงเย็นก็จะลบเด้อพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวจะวางสนุกส่วนเลขที่ไป แก้บนนะครับก็ลงอยู่ในคลิปนั้นแหละหาเบิ่งเอาเด้อในเพจนี้นะไอเพจอื่นอาจจะไม่ได้ไปลงให้ นะครับอ่ะหลายคนรู้เลขวิ่งของอาจารย์นะครับซึ่งเดินดีงวดนี้คือตัวนี้ นะ ฟันตัวนี้ นะครับเดี๋ยวมันจะให้ตัวไหน มันอาจจะบ่ตรง กับเลขธูปนะครับก็ไม่ได้ นั่นก็พิจารณาเอาเพราะงวดที่แล้วอาจารย์ให้2มันตรงกับ26เลขธูปเด้ นะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาดูชุดเต็มนะครับเอามักน้ำบอละเก่าเพราะว่ามันเดินมาตั้งแต่0ก่อนหน้าโน้นแต่หน้าโน้นมันไม่ได้มาตรงๆมันอาจจะ เลขวิ่งเงินล้านก็เข้าตลอดอยู่ก็เป็น06ฟัน4 4 6ฟัน2ก็2 4 2 6 9งวดนี้เป็นตัวไหน นะครับคนเห็นแล้วนะในห้อง แนวทางของอาจารย์ เพราะลงให้ไปแล้วเพราะอาจารย์จัดลอตเตอรี่ไปแล้วถึงให้ นะจัดแล้วนะครับ จัด เมื่อวัน จันทร์ที่ผ่านมานะที่ไปอุบลก็เก็บมาตะผุนนะครับก็ถึงมาปล่อยให้ได้ อ่ะตำไทยเห็นแล้วนะครับนะ ขยายความในตัวเด่นนะครับเด่น9คือ นะอาจารย์ก็บอกว่าที่ไลฟ์ในเพจอกรพลังเลขนำโชคเนาะ ให้ไปแล้ว บอกในแล้วใครจำทะเบียนรถของอาจารย์ได้นั่นแหละมันมีอยู่ชุด3ตัวเห็นว่าพี่น้อง <laughs> เห็นไหมอ่ะตามนี้เลย นะครับนะดูเลขท้ายเลข3ตัว นะครับ คือตัวเน้นนะ ที่อาจารย์พูดเป็นในคือเลขทะเบียนรถของ อาจารย์เองก็คือในหางสุดท้ายนะพี่น้อง นะ ก็เลยไม่เอาขึ้นก่อนแล้วก็เอาเรียงไปตามหลักของเลขเนาะนะก็คือชอบเลขทะเบียนรถของตัวเองนั่นแหละ แต่เพราะมันมัดกันนะมัดกันในหางสุดท้าย ถามว่าชอบทุกตัวไหมในชุดนี้ชอบทุกหาง ชอบทุกหางแต่เราจะหนักในตัวหาง ชุด3ตัว นะก็จะบอกอย่างนี้เดี๋ยวค่อยดูในโค้งสุดท้าย นะครับโค้งสุดท้ายเพราะเดือนนี้มี31วันโค้งสุดท้ายก็จะมาประมาณวันพุธ ที่30เพราะเดือนนี้มี31วันหวยออกวันที่1นะครับออกวันศุกร์ที่1นะ ขึ้น7ค่ำเดือน9นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันในวันที่30นะค่อยว่าเนี่ยเพราะฉะนั้น เห็นแล้วก็แคปไว้เดี๋ยวอาจจะลบเดี๋ยวพี่น้อง นะอาจจะลบในให้เวลาอยู่ประมาณ 4-5 โมงเย็น นะก็สามารถแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองแล้วก็มากอดูย้อนหลังวิธีกอดูก็ปัดคอมเมนต์ออกนะคลิกที่รูปของอาจารย์เนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ขึ้น มันก็จะมี scroll เห็นไหม scroll บนคลิปเนี่ยอยู่ด้านล่างก็เลื่อนเลื่อนดู จนไม่เห็นอาจารย์โชว์อะไรอะไรอะไรนะวิธีดูนะถึงให้แชร์หน้าเฟซจะไปแชร์ลงกลุ่มนะประมาณนี้ นะครับ ให้แชร์ไปหน้าอาจารย์ยังไม่ลบง่ายให้แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองค่อยไปกอดูย้อนหลังจะไม่ย้อนกลับเพราะเวลามัน อีก5 นาทีก็จะครบชั่วโมงนะครับในนานไม่ได้เดี๋ยวก็จะพลาดกันทุกคนนะอาจารย์ให้ทั้งหน่อยทั้งลาวทั้งรัฐบาลไปหมดแล้วนะครับส่วนเลขธูปก็ดูในเพจนี้ นะครับทุกคนนะประมาณนี้ค่อยเจอกันใหม่ใน โค้งสุดท้ายผลละของรัฐบาลนะครับก็ติดตามเพจ ว่าอาจารย์เล่นตัวไหนเล่นแล้วล่ะนะรอลอกกันบ้านในลอตเตอรี่ นะครับนะประมาณนี้นะครับก็ติดตามเพจนี้จะเห็นก่อนเพื่อน นะครับก็ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ